เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายเจสไตล์ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้สรวัชญ์ เดชมิตรได้โพสต์เติมเน็ตนั่งรอข้อความเรียกติดทีมชาติแต่ว่าแอนโธนีฮัดสันกลับส่งหนังสือซะอย่างนั้นความเคลื่อนไหวของแอนโธนีฮัดสันกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมจะนำทีมประเดิมนัดแรกในศึกฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์ทีมอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าของโลกที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีต่อด้วยบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามของโลกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพสองพันยี่สิบเจ็ดรอบคัดเลือกกรุ๊ปดีแมตช์เดย์ที่ห้าณโคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยโดยแอนโทนีฮัดสันได้ส่งหนังสือ ตัวนักเตะรายแรกอย่างมุ้ยธีรศิลป์แดงดาจากเทโรแบงคอกเพื่อที่จะมา คัมแบ็กสู่ทีมชาติไทยกันอีกครั้งซึ่งจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลทีมชาติไทยยุคของแอนโทนีฮัดสันเป็นครั้งแรกวันที่ หก พฤศจิกายนล่าสุดนั้นสรวัชญ์ เดชมิตรแข้งเก๋าจอมชั้นเชิงโพสต์ข้อความสุดเซ็ง หลังเติมเน็ตนั่งรอข้อความแต่ทว่าแอนโทนีฮัดสันกลับดันส่งหนังสือซะอย่างนั้นเจ้าตัวถึงกับอุทานออกมาเลยว่าไอ้เราก็รอข้อความตั้งนานเติมเน็ตอย่างดีสรุปส่งหนังสืออดเลยนะเราสรวัชญ์ เดชมิตรเองก็กำลังลุ้นจะมีชื่อคัมแบ็กทีมชาติไทยในครั้งนี้ใช่หรือไม่หลังแอนโทนีฮัดสันกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ประกาศชัดเจนว่าพร้อมดึงแข้งตัวเก่ามากประสบการณ์กลับสู่ทีมกันอีกครั้งก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าแข้งเก่าที่ว่านั้นจะมีใครกันบ้างงานนี้สรวิทย์เดชมัชสรวัชเดชมิตรก็นั่งรอจนแข็งหมดแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงเมื่องานนี้แฟนบอลไทยได้เฮเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาคัมแบ็กเสริมแกร่งทีมชาติไทยชี้ชะตาเอเชียนะเมื่องานนี้เมื่อศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งตัวเก่งของทีมชาติไทยสลัดอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อลงสนามได้อีกครั้งหลังพักรักษาตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วโดยงานนี้ทางด้านของสั่งสโมสรบุรีรัมย์เองก็ได้เปิดเผยภาพเจ้าตัวลงซ้อมและก็เตรียมพร้อมสำหรับการลงสนามให้เกมสำคัญพบกับเซี่ยงไฮ้พอส เอฟ ซี ทีมจากประเทศจีนซึ่งการแข่งขันดังกล่าวในเกมศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า รอบลีกสเตจนัดที่สี่ ซึ่งจะมีขึ้นในวันเย็นวันที่สี่ พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ณ สนามบุรีรัมย์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง บี จี Sport ในครั้งนี้โดยการกลับมาของศุภณัฏฐ์ไม่เพียงแค่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับต้นสังกัดเท่านั้นแต่ยังเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับทางด้านของฝั่งทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของแอนโธนีฮัดสันที่จะได้แนวรุกคนสำคัญรายนี้กลับมาช่วยทีมในเกมสำคัญที่จะบุกไปเยือนศรีลังกาในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีโดยทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนเริ่มจากที่จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติสิงคโปร์ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของโลกที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก่อนจะออกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของโลกณ สนามโคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยก็เป็นว่างานนี้ขอต้อนรับการกลับมาของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้มาสดาอิชิอิทุบสถิติใหม่เป็นครั้งแรกสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ของเจ้าตัวเรียกว่างานนี้มาสดาอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของเจ้าตัวนะฮะหลังพาบีจีปทุมบุกไปเชือดชลบุรี เอฟซี คารัง สองต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการทุบหน้าประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ของเจ้าตัวหลังเก็บชัยชนะนัดประเดิมคุมทีมไทยเป็นครั้งแรกของกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยชนะในการเปิดตัวเลยตลอดการทำงานที่ประเทศไทยซึ่งอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีได้สร้างสถิติใหม่ให้กับตนเองหลังจากที่ก่อนหน้านี้ สาม ครั้งในการเปิดตัวคุมทีมในหน้าประวัติศาสตร์ในประเทศไทยล้วนแล้วจบด้วยความพ่ายแพ้ทั้งหมดเลยผลงานเกมประเดิมคุมทีมของไทยในศึกอานี้มาสดาอิชิอิก่อนหน้านี้ประกอบไปด้วยวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สมุทรปราการซิตี้แพ้ขอนแก่นไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีกและก็วันที่ ห้า สิงหาคม บุรีรัมย์แพ้แบงคอกไป ศูนย์ต่อสอง ศึกไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ วันที่ หนึ่ง มีนาคม ทีมชาติไทยพบแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อห้า ในเกมอุ่นเครื่อง ซึ่งก่อนจะมาคว้าชัยครั้งแรกในเกมวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า ณ สนามชลบุรีไดกินสเตเดียม เมื่อบีจีปทุมบุกชนะชลบุรี เอฟซี ไป สองต่อหนึ่ง ชัยชนะนัดนี้จึงถือเป็นการปลดล็อกครั้งสำคัญของมาสดาอิชิอิในการหวนคืนสู่การคุมทีมไทยกันอีกครั้ง พร้อมตอกย้ำถึงศักยภาพของเจ้าตัวที่ฝีมือยังคงเฉียบคมในบทบาท กุนซือมืออาชีพบนแผ่นดินสยามในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าอิชิอิเส้นทางของเขาจะเป็นเช่นไรต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาได้ยังไงเมื่องานนี้สันติภาพโพสต์ตอบกลับหลังชนาธิปแชร์วิ่งกลับบีจีปทุมเลยดีกว่าไหมโดยหลังจากที่ชนาธิปสงกรสินกัปตันทีม บีจีปทุมได้สร้างความฮือฮาด้วยการโพสต์ข้อความเพื่อนร่วมวงการอย่างสันติภาพจันทร์ง่อมต้นเรื่องมาจากควันหลงหลังจากที่เกมที่อามาสดาอิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทยประเดิมคุมทีม บีจีปทุมนัดแรกในศึกไทยลีกด้วยการพาทีมบุกไปเฉือนชลบุรี เอฟซี ถึงถิ่นไป สองต่อหนึ่ง ซึ่งหลังเกมชนาธิปก็ได้โพสต์แซวสันติภาพบอกว่าไม่เคยเห็นสันติเก้งวิ่งเป็นม้าขนาดนี้มาก่อนเลยก่อนจะคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ว่าสงสัยคืนนี้จะวิ่งกลับปทุมซะแล้วโดยข้อความดังกล่าวทำให้แฟนบอลจับตาไปที่สันติภาพจันทร์ง่อมทันทีว่าอาจจะเป็นนักเตะรายแรกที่มาสดาอิชิอิเตรียมดึงเข้ามาเสริมทัพให้กับ บีจีปทุมในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยหลังจากที่ทำผลงานโดดเด่นในเกมที่ผ่านมาวิ่งขึ้นสุดลงสุดตลอด เก้าสิบ นาทีจนได้รับคำชมจากหลายฝ่ายล่าสุดนั้นสันติภาพจันทร์ง่อมก็ได้โพสต์ตอบกลับชนาธิประบุว่าตอนอยู่ก็วิ่งตลอดนะแต่แค่ไม่ได้อยู่ในสายตาของชนาธิปเท่านั้นเองนะ โดยต้องติดตามกันต่อไปว่าสันติภาพเองนั้นจะกลายมาเป็นนักเตะรายแรกที่มาสดาอิชิอิจะดึงตัวเข้าสู่รั้วบีจีปทุมในครั้งนี้ใช่หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบราเอลสันปากแจ๋วจุดประเด็นให้กับแฟนบอลไทยอีกครั้งหลังลงรูปล่าสุดนะเมื่องานนี้เหงียนชวนซอนหรือว่าบราฟาเอลสันกองหน้าเชื้อสายบราซิลตัวโอนสัญชาติของทีมชาติเวียดนามไม่รู้ว่าเกิดอารมณ์ไหนอยู่ๆพี่แกก็โพสต์รูปตนเองกำลังดวลกับทีมชาติไทยที่มีทั้งสุภโชคและก็ทิตาธรแมตช์นัดชิงอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ พร้อมแคปชั่นฉันหิว I'm hungry เหลือเกิน ซึ่งโพสต์ดังกล่าวก็มีเรียกว่าแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากเข้ามาตอบและก็กดขำกดแชร์โพสต์กันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้เหงียนชวนซอนเคยจุดประเด็นเดือดโพสต์ด่าสุภโชคมาแล้วทำให้แฟนบอลชาวไทยไม่พอใจเป็นอย่างมากเข้าไปรุมในโซเชียลมีเดียส่วนตัวจนเรียกว่าทัวร์ลงกันยับ โดยสำหรับทางด้านของฝั่งเหงียนชวนซอนพ่อหนุ่มปากแจ๋วเป็นดาวซันโวศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่จำนวน เจ็ด ประตูและก็คว้า เอ็ม วี พี ของรายการโดย สอง ประตูนั้นมาจากการยิงใส่ทีมชาติไทยในเกมนัดชิงเล็กแรกเวียดนามเปิดรังชนะไทย สองต่อหนึ่ง ก่อนที่เกมนัดชิงเล็กที่สองเวียดนามจะบุกชนะไทยไปอีก สามต่อสอง ซึ่งเกมเกมนี้เหงียนชวนซอนได้รับอาการบาดเจ็บขาหักจนต้องพักยาวจนถึงตอนนี้และยังคงไม่ได้กลับมาลงเล่นในครั้งนี้สักทีเลยนะ เรียกว่าขาใช้ไม่ได้ก็ขอปากแจ๋วเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรไงเมื่อโค้ชโย่งกำพลเผยความพร้อมก่อนราชลีบุกฟาดแข้งอีสเทิร์นนะโดยกุนซือและก็นายทวารของทัพราชันมังกรเปิดเผยก่อนเกมอีสเทิร์น เอฟซี ชี้เกมนี้หวังสามแต้มเพื่อจะลุ้นเข้ารอบให้จงได้ซึ่งวรวุฒิศรีมะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอน และก็กำพลประถมอัคกุลผู้รักษาประตูของราชบุรี เอฟ ซี เปิดเผยความพร้อมก่อนทีมที่จะเล่นเกมเยือนพบกับ Eastern เอฟ ซี ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสอง รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่ โดยโค้ชโย่งได้เปิดเผยบอกว่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเกมที่ยาก แต่เราเองก็หวังจะเก็บสามแต้มเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปให้จงได้ คิดว่าเรานั้นจะไม่ประมาทเพราะว่าครั้งที่แล้วพวกเขายังคงไม่ใช่ผู้เล่นชุดที่ไม่ได้ใช้เต็มๆ แต่เกมนี้เขาคงใช้ผู้เล่นชุดเต็ม และก็กำชับลูกทีมให้เล่นรัดกุมและไม่ประมาท ตอนที่เราเก็บสามแต้มแรกเนี่ยก็ช่วยให้เรานั้นมีความมั่นใจมากขึ้นในการรอบต่อไป โดยวิธีการเล่นของเรา เราเองอยากจะมีคะแนนมากกว่านี้ แต่การได้สามแต้มแรกมาก็ถือว่าเรามั่นใจมากขึ้นในเกมต่อไป ในส่วนของกำพลนั้นได้เปิดเผยบอกว่าเราเองนั้น ไม่ได้มีเกมต่อเนื่อง แต่เราเองก็มีร่างกายที่สดก่อนเกมนี้ เกมเราจะพยายามโฟกัสไปกับเกมนี้ทำให้ได้ดีสุดในครั้งนี้ครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ